โอเค วันนี้เราจะไปไหนกัน ไปไหนกัน ตามล่าหาอะไร พกหม่ำนะครับ วันนี้เราไปตามล่าหาพกหม่ำกันนะฮะ อยู่ที่เอ่อเมืองพลนะครับ อ่า เดี๋ยว มากันเลยฮะ ตามกันมาเลย ตอนนี้ก็เข้าเขตอ่าอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ อีกสักหน่อยก็ใกล้จะถึงที่หมายของเราแล้วฮะพกหม่ำอำเภอพล ครับผม ไปเลยครับ เบื้องหน้าครับ อาการค้นหิวเข่าครับ แล้วก็อ่าคนอยากกินพกหม่ำ คุณน่ะนั่งเล่นเกมเซ้ยอยู่น่ะ นะครับ ลูกชายผมเองครับเอเคครับ เอเคทักทายโซเชียลหน่อย แก้วแก้ว อ่ะอะไรฮะ เจ้าของ ที่มาตามหาหมกหม่ำฮะ เจอร้านหรือยัง ร้าน หมกหม่ำ ร้านพกหม่ำที่ต้องการนี่ อ่า มันจะเป็นต้องเป็นเนื้อหม่ำไอเนื้อเนื้องัวใช่ไหม ไม่เอาไม่เอาเป็นเครื่องในใช่ไหม ถ้าเป็นเนื้องัวมันจะเป็นอร่อยใช่ไหม วิลกูดสิ <laughs> อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวหาร้านกันนะ
หนัง
นี่ฮะ ก็ร้านพกหม่ำนะฮะ มาดูกันครับว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะโอเคไหม นี่โบกมือปิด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 เลยฮะ นะฮะเจ้าของร้านก็เดินออกมานี่โชว์ยิ้มแล้วก็ตากแดดโชว์เรานะฮะเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
เออ อ่าไปของมัน
เอาอันนี้อีกอันหนึ่งค่ะ นี่นะแม่เนาะ อันนี้เนื้อใช่ไหมคะ จ้า เอาเนี้ยอีกอันหนึ่งค่ะ
ตามมา ร้อนขนาด เนื้อแห้ง
หกร้อยจ้า
ตอนนี้ก็เนื้อแห้งโลเท่าไหร่ครับ
โลหกร้อย
หกร้อยจ้ะ
เนื้อแห้งโลหกร้อย
ปลาร้าบอง น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส
อันนี้ก็หนังหนัง
นี่ก็คือหนังวัวเป็นบ่
หนังงัว
หนังวัวมายี่สิบจ้ะหกมัดร้อยจะเป็นหนังควายถุงละร้อยจ้า
เออนี่หนังควายถุงละร้อย
มัด งัว หนังงัวแล้วก็หนังควาย
สิบจ้ะ ขึ้นรถยังไหม อันนี้สองร้อยจ้า
นี่ฮะ
ห้าสิบสามร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่ง อันนี้หนูสั่งห้าสิบไม่ใช่เหรอ อันนี้ห้าสิบบาท ใช่ค่ะ อันนี้แค่ห้าสิบ จะเป็นสามร้อยสามร้อยไปดิลืมเลย แต่เองกันเอง เป็นสามร้อยไป
นี่ครับ ได้เลยนะฮะ พกหม่ำ นะครับตามล่าหาพกหม่ำให้เจ้าหมูน้อยครับ มา
ขณะนี้กำลังกินพกหม่ำอย่างอร่อยเลยครับ
เอาปึ้งยังไงได้มาแล้วมันเป็นยังไงแซ่บบ่ แจ๋วดู แจ๋ว <laughs> นะฮะโอ้ยสมกะทิพามาอยู่ครับ มักแห้งครับพกหม่ำ หมายเอ้ย นี่ครับหน้าตาของคนได้ กินพกหม่ำ <laughs> นะฮะ นี่อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม เยี่ยม นี่ฮะพกหม่ำตามล่าหาพกหม่ำ